บ้านหมี่นะครับ
ขอทางรถที่นี่สถานีบ้านหมี่ที่นี่สถานีบ้านหมี่ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีบ้านหมี่ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องครับ จอดเทียบชานชาลาที่1เป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวน 211เดี๋ยวรับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพปลายทางสะพานหิน มีตั๋วใช้ในการโดยสารเรียบร้อยแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปแทนที่นั่งบนขบวนรถที่เรียบร้อยครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารกรุณาอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือเข้าต่อระหว่างขบวนรถเป็นที่ในการโดยสารอาจเกิดอันตรายต่อตัวท่านได้ครับ
ผู้โดยสารลงหลายคนเหมือนกันครับ
ผู้ออกจากสถานีบ้านหมี่ไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่รถไทยใหญ่ป้ายรถโรงเรียนจันเสนสถานีจันเสนเป็นสถานีต่อไปที่นี่สถานีบ้านหมี่ขอขอบคุณครับ
หมายถึงว่าจะถ่ายยังไงอะ ก็เนี่ยตอนนี้เฮียจะถ่ายไหม เออเพราะว่ามันไม่มาเลย
นี่น่าจะเป็นตัวอาคารสถานีใหม่นะครับ ใหญ่โตเลยครับ